สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาวิ่งเล่นถนนพระราม4นะครับ ถนนพระราม4ก็ยาวๆเลยนะครับ มาจาก ถนนสุขุมวิทเลี้ยวซ้ายแยกพระโขนง ตรงมาก็เส้นพระราม4นะครับ เส้นพระราม4นี่ก็จะตรงไปเรื่อยๆ สามารถไปท่าเรือคลองเตยก็ได้นะครับ ออกพระราม3คลองเตยพระราม3แยกรัชดาก็ตัดทะลุถนนสุขุมวิท ถ้าเราวิ่งตรงไปเรื่อยๆวิ่งตรงไปเรื่อยๆก็จะไปออก ถนนสาทรได้นะครับ แยกวิทยุสาทร ตรงไปอีกข้ามสะพานไทยเบเยียมก็จะเป็นถนนสีลมนะครับเลี้ยวขวาก็ราชดำริ เข้าราชประสงค์ได้เหมือนกัน ตรงไปอีกก็จะไปเข้า ถนน สุรวงศ์ ตรงไปก็ศรีพระยา มุ่งหน้าไปเรื่อยๆก็เข้าหัวลำโพงนะครับเลี้ยวขวามือเข้าหัวลำโพง ถ้าเราวิ่ง สุดพระราม4ตรงไปก็วัดไตรมิตรนะครับตรงไปอีกก็เยาวราช ถนนพระราม4ไม่ไกล ไม่กี่กิโลแต่ตอนนี้รถเริ่มติดแล้วว่างั้น มาเรื่อยๆดูถนนพระราม4ครับ พระราม4ก็จะมี โรงพยาบาลอยู่ซ้ายมือนะครับโรงพยาบาลเทพธาริน เทพธาริน นี่ก็ ฝั่งขวามือเรานะครับ ตรงข้าม กับโลตัส ก็จะเป็น ตึกมาลีนนท์ครับ ช่อง3ครับช่อง3นี่ครับ ตึกมาลีนนท์ช่อง3ข้างหน้าเราก็จะเป็น แยกเกษมราษฎร์นะครับ พระราม4เส้นนี้ ตรงมาเรื่อยๆฝั่งซ้ายมือจะเป็นโลตัสนะครับสังเกตง่ายๆโลตัส ฝั่ง เยื้องๆกับโลตัสก็จะเป็นตึกมาลีนนท์ช่อง3 โอ้ รถแท็กซี่ก็ฟังให้วางลายเถอะวะ เลยช่อง มานิดหน่อยก็จะเป็นบิ๊กซีครับบิ๊กซี นี่ครับเลี้ยวซอยบิ๊กซีไปนี้ก็ทะลุสุขุมวิท26ได้นะครับ ทะลุสุขุมวิท26ได้ วันอาทิตย์การเดินทางก็จะสบายสบาย รถจะไม่แออัด แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาพระราม4ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าเราไฟแดงข้างหน้านะครับแยกเกษมราษฎร์นะครับแยกเกษมราษฎร์ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นท่าเรือคลองเตย เลี้ยวซ้ายไปเจอแยกท่าเรือคลองเตยถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะชนถนนพระราม3ข้ามไปฝั่งธนได้เหมือนกันนะครับ ตรงมาแล้วไฟเขียวแล้ว นี่ครับแยกเกษมราษฎร์ เลยแยกเกษมราษฎร์ไปก็จะเป็นตลาดคลองเตยอยู่ซ้ายมือ ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นซอยสุขุมวิท24สุขุมวิท24อยู่ขวามือเราเยื้องๆกับตลาดคลองเตยนี่นะครับสุขุมวิท24ใครกลัวหลงทางเส้นพระราม4ดูคลิปวิดีโอนี้ไว้เลยนะครับไม่มีหลงว่างั้น ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแสงแดดกำลังเริ่มหาย โอ้แถวยาวเหมือนกันตัวเนี่ย ตรงตลาดคลองเตย รถติดแถวยาวไม่ติดอะไรนะครับติดแยกคลองเตยนะครับซ้ายมือก็จะมีรถ ลงของซื้อของนะครับ ฝั่งตลาดคลองเตย การจราจร ก็เลยติดขัด โอ้ยติดยาว ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าตลาดคลองเตย โอ้ยรถแท็กซี่รับคนนะครับทำให้การจราจรติดขัด นี่แหละครับไม่ติดอะไรครับตลาดคลองเตยติด รถข้างถนนนี่แหละ นี่นะครับตลาดในตำนานครับตลาดคลองเตยอยู่ซ้ายมือนะครับข้างหน้าเราแยกไฟแดง สี่แยกคลองเตย สี่แยกคลองเตยเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นถนนพระราม3ถนนพระราม3ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าอโศกมนตรีถนนสุขุมวิท ถ้าเลี้ยวขวาไปก็ ข้างหน้าเราเขาเรียกถนนรัชดาถนนรัชดา เลี้ยวขวาไปซ้ายมือเป็นศูนย์เศรษฐกิจตรงเข้าไปก็แยกอโศกมนตรี ตรงไปก็เป็น สุขุมวิท21ตรงไปก็อโศกเพชรบุรีตัดถนนเพชรบุรีนะครับตรงไปอีกก็ อโศกดินแดง พระราม9แยกพระราม9ถ้าเราตรงไปก็รัชดานะครับ วิ่งตามรัชดาไปเรื่อยๆก็จะไปทะลุ ถนนจรัญสนิทวงศ์ข้ามฝั่งธนไปฝั่งทางโน้นนะครับ บางพลัดบางอ้อ บาง ยี่ขันแถวไปฝั่งโน้นนะ ตอนนี้เราก็มาติดไฟแดง แยกคลองเตยนี่เขาเรียก แยกคลองเตย ตามที่รู้กันนะครับ แต่ว่าชื่อจริงๆเขาเรียก แยกพระราม4นะครับ แต่ส่วนมากจะเรียกกันว่าแยกคลองเตย ไฟเขียวแล้วไปเลยไปเลยโอ้ยจอดแช่แท้เนาะ ไฟแดงอีกแล้วโอ้ไฟแดงหลายตัว ไฟเขียวแล้วครับ ข้างหน้าไฟแดงโน้นนะครับ จะเป็นแยกบ่อนไก่ แยกบ่อนไก่นะครับ ตรงไฟแดงถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นทางด่วนไปบางนาชลบุรีพัทยาได้นะครับ ออกดาวคะนอง ก็ได้นะครับ ทางด่วนฝั่งซ้ายมือแจ้งวัฒนะ นี่เขาเรียกว่าด่วนบ่อนไก่ ไฟแดงอีกแล้ว นี่นะครับ ทางด่วนบ่อนไก่นะครับ ตรงไฟแดงถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ขึ้นทางด่วนได้เลยนะครับ ไปชลบุรี ทางนั้นได้ขึ้นทางด่วน สนามบินสุวรรณภูมิอ้อมเข้าข้างหลังได้ ตรงไปข้างหน้า ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนสาทรนะครับ แยกวิทยุ ตรงไปก็ ตรงไปเรื่อยก็เป็น ทางหัวลำโพงนะครับ พอเยาวราชตรงไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอเลี้ยวซ้ายเข้าสาทรนะครับ กลับเข้าบ้าน ไปก่อน จวดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ